ไม่รู้จะเขียนเรื่องอะไรค่ะ คือคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าจะเขียนเรื่องอะไรนะคะ สำหรับคนที่จะเริ่มเขียนอีบุ๊กนะคะ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของการเขียนอีบุ๊กแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะติดปัญหาที่ไม่ได้แตกต่างกันค่ะ ปัญหายอดฮิตเลยนะคะ ก็คือไม่รู้จะเขียนเรื่องอะไรค่ะ คือคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าจะเขียนเรื่องอะไรนะคะ แต่พอคิดได้แล้ว อ้าว เรื่องที่ฉันคิดมา คนนั้นก็เขียนแล้ว คนนี้ก็เขียนแล้ว แล้วเขาก็เขียนเก่งซะด้วยนะคะ ฉันสู้เขาไม่ได้ แล้วใครจะมาซื้ออีบุ๊กของฉัน ใครจะมาอ่านอีบุ๊กของฉันนะคะ คือคุณจะโฟกัสแต่ปัญหานะคะ ถ้าคุณคิดแบบนี้นะคะ มันจะทำให้คุณท้อแท้หมดกำลังใจค่ะ คุณก็จะไม่ได้เริ่มทำอะไรสักทีนะคะ มันไม่ใช่ใช้แต่กับอีบุ๊กหรอกค่ะ คือทุกๆงานมันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะคะ ถ้าคุณไปโฟกัสแต่ปัญหา
คุณรู้ไหม
ค่ะ คะว่าเสน่ห์ของอีบุ๊กเนี่ยมันอยู่ตรงไหน คืออีบุ๊กเนี่ยมันก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นสินค้าที่คุณผลิตขึ้นมาแค่ครั้งเดียวค่ะ แล้วคุณสามารถที่จะขายไปได้ตลอดนะคะ คุณไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้า มานั่งคุยกับลูกค้า มานั่งจัดส่งของแพ็คของให้เสียเวลานะคะ คือมันโคตรคุ้มมากๆนะคะ ที่คุณจะทำมันขึ้นมานะคะ เขียนไปเถอะค่ะ ใครจะไปรู้อะค่ะว่าอีบุ๊กของคุณอาจจะกลายเป็น best seller ก็ได้นะคะ ไม่มีใครรู้ค่ะ